เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ เรียนศิรินา ปวโรฬารวิทยา หมายเลขหนึ่งแปดศูนย์นะคะ ก็ขออภิปรายเรื่องอาชีวะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรียนจบ อาชีวะจากประเทศอังกฤษเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ซึ่งการที่เรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนักเรียนไทยไปเมืองนอกมากเลยในช่วงนั้นนะคะ ส่วนมากก็จะมีของกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเรียนเอ่อเอ่อเรียกว่าเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งต้องไปเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็เรียนวิชาชีพเอ่อเรียนวิชาแบบ ใช้เวลานานมาก แต่คนไทยสมัยนั้นเนี่ยไปเยอรมันกับไปไปอังกฤษ ก็จะเรียนอาชีวะกันเป็นส่วนใหญ่ เรียนเองไปถึงเนี่ยผู้ดูแลนักเรียนไทยบอกให้ไปเรียนอาชีวะ ทางด้านการ graphic design ซึ่งตอนนั้นก็มีคนไทยเรียนเอ่อเขาเรียก โอเลเวอร์เรียกว่า อาชีวะเนี่ยนะคะที่เมืองนอกก็คล้ายๆกับ ของเราเนี่ยก็เรียนสามปี แต่เรียนมองว่าการที่เรียนอาชีวะจากเมืองนอกเนี่ยทำให้ดิฉันทำงานได้ดีมาก แล้วเพื่อนๆที่เรียนอาชีวะทั้งหมดกลับจากเมืองนอกก็ทำงานได้อย่างดี เรียนเรียนปีแรกนะคะเป็นวิชาชีพ เขาสอนให้วาดรูปสิ่งต่างๆที่เป็นวิชาชีพเกี่ยวกับ graphic design ปีที่สองสอนให้มีหลักคิด มีความเข้าใจถึงวิชาชีพที่เราเรียนอยู่ ให้เข้าใจลึกซึ้งถึงวิชาชีพนั้นๆว่ามีความหมายความต้องการอย่างไร ปีที่สามเขาให้ทำวิจัย นะคะทำวิจัยเกี่ยวกับวิชาชีพ เพื่อจะให้รู้ว่าเราสามารถพัฒนาอย่างไร ตลอดเวลาที่เรียนอยู่ที่นู่นทุกครั้งที่มีหยุดเทอม ก็ให้ไปทำงานที่บริษัท นะคะปีที่หนึ่งก็ทำงานบริษัทหนึ่งปีที่สองอีกบริษัทหนึ่งปีที่สามก็อีกบริษัทหนึ่ง แล้วปีต่อมาเรียนก็ไปเรียนวิชาชีพเอ่อเอ่อเรียกว่าอาชีวะเหมือนกัน แต่ไปทางเลขานุการ เพราะสิ่งที่ได้จากการเรียนที่เมืองนอกเนี่ยทำให้เรียนคิดว่าอาชีวะสำคัญมาก แล้วเมื่อกลับมาที่เมืองไทย เพื่อนๆที่เรียนอาชีวะทุกคน จนเดี๋ยวนี้ก็ประสบความสำเร็จทางอาชีพทางชีวิต มีธุรกิจแล้วก็ทำงานเป็น สิ่งที่เรียนดูอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นห่วงมาก เพราะอาชีวะของประเทศไทย หลักสูตรไม่ได้เป็นอาชีวะ หลักสูตรเป็นแรงงาน นะหลักสูตรเป็นชนชั้นเอ่อเป็นแรงงานอย่างเดียว เราไม่ได้สอนเขาคิด ไม่ได้สอนเขาพัฒนา ไม่ได้สอนให้เขาก้าวหน้า เราแบ่งแยกอาชีวะกับ กับมหาวิทยาลัยออกมาว่าคนหนึ่งคิดคนหนึ่งทำจริงๆอาชีวะต้องสอนให้คิดค่ะ เพราะอันที่หนึ่งต้องเข้าใจว่าอาชีวะอาจารย์ที่สอนอาชีวะส่วนมากไม่ได้มีไม่ได้เคยทำงานมาก่อน สอนตามตำรา เพราะนั้นเขาจะไม่ใช่เข้าใจเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ไม่เข้าใจวิธีทำงานอย่างแท้จริงนะคะ อันที่สอง อาชีวะเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยขาดการร่วมมือกับสถานประกอบการ ซึ่งหมายถึงว่าเขามีเครื่องมือ มีความก้าวหน้า มีการวางแผน ซึ่งถ้าเผื่อเราให้นักเรียนเราหรือครูของเราเนี่ยอยู่กับต้องไปทำงาน มาก่อนถึงจะสามารถที่จะมาเป็นครูสอน เดี๋ยวว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เดียนเคยปรึกษาว่าทำไมไม่ให้คนที่ทำงานมาเป็นครู เขาบอกไม่ได้ เพราะว่าต้องไปเรียนหนังสือก่อนถึงจะเป็นครูได้ เดียนบอกว่าเขาไม่เขาทำงานก็คือเรียนแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อที่ได้ยินว่าทำไม่ได้นะคะ เดียนมองว่าหลักโครงสร้างของหลักสูตรคือเน้น แรงงาน แล้วเน้นระดับที่ว่า ครูผู้สอนก็ไม่รู้จริง แล้วผู้ปฏิบัติก็ถูกทรีตให้เป็นคนระดับล่าง อาชีวะไม่ใช่คนระดับล่างนะคะ อาชีวะเป็น พวกเทคโนโลยีเป็นการสร้างสรรค์ เป็นการต่อยอด เป็นการทำงาน เป็นการเรียนรู้แบบทำไปด้วยเรียนไปด้วย ซึ่งทำให้คนส่วนมากทำงานเป็นก้าวหน้าได้ อันนี้เดียนก็อยากให้มีการแก้ไขนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหลักสูตร แล้วก็อาจารย์ อยากให้แก้ไขในการทำงานว่าหนึ่งต้องมีการประสานงานกับสถานประกอบการ สองหลักสูตรเนี่ยจำเป็นต้องให้อาจารย์เนี่ยผ่านการทำงานด้วย หรือไม่ก็เอาคนทำงานเนี่ยมาเป็นอาจารย์นะคะ อันที่สามก็คือภาษา คนเรียนอาชีวะต้องได้ภาษาค่ะ เพราะภาษาเนี่ยเป็นการติดต่อ แล้วเป็นการพัฒนา ถ้าอาชีวะไม่เน้นภาษา อาชีวะจะขาดความก้าวหน้า เราเน้นอาชีวะเป็นแรงงานหมด เราดูถูกอาชีวะเป็นเป็นคนทำงานแรงงาน เพราะนั้นเงินเดือนก็น้อย ความก้าวหน้าก็น้อย การพัฒนาก็น้อย ถ้าเราสามารถสร้างอาชีวะให้รู้งาน พัฒนา มีความรู้สร้างเทคโนโลยี อาชีวะสำคัญมากสำหรับประเทศไทย เรามีการเกษตรมากมาย ซึ่งยังเป็นคนยากจนอยู่ ถ้าเราเอาอาชีวะมาทำการเกษตร มีเทคโนโลยี มีการวิจัย มีความก้าวหน้าแบบอาชีวะ เกษตรเราจะไม่ยากจน เรามีเรื่องการขนส่ง ซึ่งประเทศประเทศอังกฤษเขาเรียกโลจิสติก เราก็มองว่าอาชีวะของเราคือคนงาน เราไม่เคยนึกเลยว่าอาชีวะของเราสามารถที่จะพัฒนาโลจิสติกของประเทศไทยได้ เรามีหลาย ๆ อย่างที่เราเน้นเป็นคนระดับล่าง ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นคนเป็นเป็นอาชีพที่ดีมาก ๆสำหรับประเทศไทย แต่เนื่องจากหลักสูตรมีปัญหานะคะ ก็ขอบคุณนะคะคณะกรรมการทุกท่านที่แก้ไขปัญหานี้ เรียนคิดว่าการทำงานด้วยเรียนไปด้วยสำคัญมาก อาชีวะจำเป็นมากที่ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ไม่สามารถที่จะเรียนรู้แล้วจบ นะการทำงานทุกอย่างต้องมีการพัฒนาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความสำคัญมากก็คืออาชีวะต้อง มีการเรียนรู้และต้องประสานงานผู้ประกอบผู้ประกอบการ แล้วสร้างอาชีพให้กับ งานต่างๆที่เรามองเป็นงานชั้นต่ำไม่ใช่ค่ะงานเหล่านี้คือสิ่งสำคัญมากสำหรับประเทศไทยการเกษตรการขนส่งงานต่างๆอาหารแม่ค้าต่างๆสามารถเป็นผู้ทำรายได้มากมายให้กับประเทศชาติได้ถ้าเขาได้รับการพัฒนาที่ดีสามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้อย่างมากมายเลยค่ะขอบคุณค่ะ